สี่โมงสิบเจ็ดนาที แทบจะลงรถไม่ได้เลยใช่ไหมเมืองนะ อีเถามึงเอ้ย แต่แม่นมึงเถา <sighs> ไปซื้อของมาพี่น้อง น้อย ให้อยู่เทิงเถียงนะ ลุยบ่ ลุยมานี่ลุย มานี่ ฉันแบกตอกลงไปให้นี่ดูสิซื้อกับข้าวซื้อของซื้ออะไร เต็มเลยอาญะ หมดไปล้านกว่า โทษโพ ฉันบอกแล้ว ว่าเกี่ยวข้าวนั่นคือการส่งสัญญาณที่ฉันจะ จ่าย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  เฮ้ยเอาเสือกออกมาหน่อยเด้อเสือก อ่าเสือกกองอยู่นะพื้น บ่ต้องมาแล้วลุย ลุยบ่ต้องมาแล้ว อืมข้าวโพดข้าวเพดข้าวอะไรอีกโอ้เยอะแยะมากมายก่ายกอง มะถั่วมะแตงน้ำปลา <sighs> ขนมเส้นจะผัดหมี่เหรอเธอเธอซื้อ ซื้อหมี่มาน่ะ เอาลงเบิดอะแหละ เอาของสดมาลงก่อน แตะไข่อุ๊ย อ๋อ มึงดูนี่ แล้วเบิ่งเอาน้ำปลาว่ามึงนั่นว่า กินของกูจนเบิดกูสิมาหลำ บักน้อยนี่ สวัสดีคุณลุงคุณป้าเร็วๆ
สวัสดีครับคุณยายคุณลุง คุณตาครับผม
สวัสดี สวัสดีครับ เดี๋ยวสิบอกครับ
ว่าพ่อประกาศ
ไปเอาเนี่ยห้องดากนั่นมึงดูพูน
ไปซื้อมาฝากเจ้า
ได้จักสิ้นมันลูกกี้
จักแล้ว
โหลดเนาะ สี่สิบแปด
แม่นบ่
จากหกสิบหก
ไซส์ L นะคนอ่ะ ปีกว่าสองปีพุ่น
อันเอ็มนะมันหัก
เจ้าตัวใหญ่ปานนั่นบ่หืม
มันก็สิเลิงอยู่ขา
หืม
จะเก้ากิโลห้าสิบสี่กิโล
บ่คันสิใส่ไซส์ M มันเป็นหัดนั่นแหละ
มันหักเลย
ใส่หลวมๆเนาะ เอาของเจ้าดิหิวเอา
โอ้ยขอบใจเด้อ
หิวได้บ่ สองแสนเจ็ดสิบห้าพัน
เอาหน่อยเอา ไปไหว้น้ำหมูมันผม จ่ายเงินแล้วไล่พอพายน่ะ อีพ่อ มื้ออื่นน่ะลงมาใหม่เด้อ มื้ออื่นน่ะลงมาใหม่ ลงมาได้ซื้อแนวกินมาบักหลายหนึ่งนี่ผัดสิบ่มา มามาอีแม่แล้ววะ บ่ลงมาบ่จ่ายเงินได้อ้าว มีขู่ด้วย ของมึงซื้อทั้งทั้งหมดเท่าไหร่สาคร
ไม่รู้กูไม่ได้นับ หมดไปหลายแสนอยู่
อย่ามาพูด
เนี่ยพูดอะไรร้านพริกร้านมะเขือเทศก็หมดไป เท่าไหร่เก้าสิบ ซื้อมาพอวอคเวอร์
กูไม่มีให้ โอเคนะ
เอามาสักห้าพันกูจะไปทอดก็กูมีเงิน
ห้าหกสิบบิ
ใบสักห้าพัน
ตอนไผ
นี่แหละค่านี่ มันสองแสนเจ็ดสิบห้าอือฮึ สองห้าพัน
พี่ทุวานนท์ฝากไปให้คุณแม่ กูบ่ได้เมื่อ เอามาให้แม่เด้อ ห้าร้อยบาทนี่
พี่ได้ไหมหน่อย
ของมาหรือยัง
ยัง ของไม่มาแต่คนจะมา
สันดานพวกขนส่งเป็นตาซังอีหลีหรอ มันบ่แม่นขนส่งดอกบริษัทมันเองหั้นมันส่งเอง
อืมนี่นี่อ่ะอ่ะของเจ้านี่ลูก
เซ่อซ่าบริการห่วยแตกมาก อีหลีหั้นแหละพี่น้องสั่งของเป็นเท่าใดมื้อแล้ว
คือกันเด้
แค่อยู่ในไทยนะหายังมาบ่ฮอด อิหยัง
ไก่อันนี้มันมีน่อง น่อง น่องเป็ดน่องไก่ปลาทูและหมูอยากให้เฮ็ดกินโลด
เอาญ้อนะไปใส่ตู้เย็นไว้
แล้วก็มีหย่อแบบแนวกินแลงอันนี้เฮ็ด
แล้วก็ปลาทู
เนี่ยตัวมันแตก
แต่พวกแนวทอดนะ พวกอาหารสดนั่น
แล้วในที่เฮ็ดกินก็ใช่
พวกปีกเป็ด พวกไก่นะ
เอาออกโลด
พวกเฮาสิเฮ็ดกินตอนแลงนี่ลุงมันจังบ่ได้เอาเข้า กินแล้ว เอาเข้าหมดซะหมดมัน
ใส่ขนมกับหมากเค็งลงไปให้ <coughs> ทีมงานเกี่ยวข้าวกิน รับไปแล้วหนึ่งแถว เก่งมากเลย ไปเกี่ยวข้าวได้เลย อืมมึงดู ไปในเมืองพอลืมสื่อธงมือ ประมาณศาสตร์ดิ พี่ทุวานนท์เมื่อกี้นะเอาเงินห้าร้อยบาทให้อีสาครมื้อให้คุณยายหน่อยเด้อ เฮ้ย มันเป็นอันใดก็ให้นั่นน่ะ หือ โอ้ยมื้ออื่นนี่แดดได้นี่นะ โอ้ยยังบ่ได้หาคนงานซ้ำเฮ้ย เฮ้ยอย่าพาว้าวเฮ้ย เดี๋ยวเขาสิตื่นเข้ามาเบิ่งคลิปเอง เดี๋ยวเขาสิบ่มาหมอ
สบายดีพี่น้อง
เอาแนวกินนี่ หมักแข้งกับขนม สองสี่โอ้ยขนม อุ้ยแคนดี้จะได้กินติสะ คนละห่อ
พ่อกับเมื่อเลยเด้
หืม
บ่าวเมื่อฟ้าแหละ
แม่ให้เราเมื่อแล้วให้เราเมื่อ
อืมเอื้อ เอื้อมึงเห็นยังอยู่ หืม อีท่านรับไส้ มึงเห็นยังอยู่ แบ่งกับลูกสาวด้วยฮะคนละครึ่งมึงน่ะ
เออแบ่ง
ก็เกี่ยวข้าวแบบนี้ไง
กูบอกว่าให้มันแล้วเด้อให้นะ
ให้ได้คือว่าให้มันแล้วด้วยตาม
มันแล้วมันก็แล้วแล้วคุณเอาต้องเมื่อเบิดเลยเนาะ
มาว่า
บ่ได้มันหยามันรอ
หยาเรียรออีก
บ่ใหญ่แล้วว่าเราเลียเห็นหยานะแล้วอุใจใจอยากรู้จะขาดโลก
อืม
มันหก
ที่มันมาแล้วนี่ย้อนจังซี่บ่
เออมันหก
อ่าอย่างจะสั้นแล้ว
มันหกแล้วก็กระค้างเอาไปนำแล้วก็ได้เกี่ยวไปนำด้วยนะ
เอาลูกสาว
เอ้า
นี่
นั่นแหละเอาขนมแล้วขั้นเวลาอีกแล้วสิน้อย
โอ้ยมึง อืมกินมาแข้งนี่เฮ้ย
จักหัวจักแบะ ข้าวเดียว
เกี้ยวไปงูมาเกี้ยวไปงูมาว่างเก่าเลย
ผ้าไปผ้ามา
แม่กับแม่ตัวเองก็เลยบ่เป็นหยัง แม่คนอื่นกูย้านกูด่าแปดบ้านพู้นอยู่
ไปงัวกับงัวตัวเอง
ได้กับฟองว่าดังเลย
ง่วงก็ง่วงตัวเอง ก็เลยเอาเอาเต็มที่ไปเลย มื้อนั้นกินบ่อิ่ม มาเข่งน่ะ มื้อนี้มาเต็มที่
เขาว่าอยู่ไทยบ่มี
หยัง
นะ
มันก็มีเบิดนั่นแหละ
บ่อยเขาก็ไม่มาว่าเขาว่าบ่มี
แต่เขาเจ้าจะกินบ่แต่ว่าบางเขตนั่นก็มี
อืมก็เจ้าบ่เห็น
เขาว่าคนลาวเอาไปขายฮะเขาว่า
มันอยู่ดงมันอยู่ดง
คนลาวเอาไปค้าตามไปขายเขาว่า
ต้นมันบ่
เอาสู่เอาขนมมาให้กินไปพากันแค้นบัดนี้ บักมอสกับเมียมันขึ้นปากช่องบ่เดี๋ยวนี้
จักแล้ว
ข้าว เข่าเป็นยังไง
หือ
ข้าวเมายังไม่เข่า
อยู่ไส พู้นใด กูเห็นอยู่หลักเครือข่ายบรรณาจารย์พู้นใด ใช่ เกี่ยวข้าวจักหน่อยก่อนพี่น้องแล้วก็สิขึ้นไปเกือไก่ เก็บไข่
โอ้ยต้องกับไหนให้ไปเก็บน้ำนะบ่เฮ้ย
ยังเฮ้ยยังบ่ทันถึงคิวโตเฮ้ย
บ่ต้องเสือเองว่าง <laughs> ต้องถุงเลย
อืม
สบายดีพี่น้องต้องเสือเองก็ว่างต้องถุงเองก็เลยไปเก็บน้ำนะเฮ้ย
ห้องนี้นะมันเกิดอะไรนะ มันลบแห้งมันไฟแห้ง
ให้เจ๊ดำกินก่อน
โอ้ยมาลงมาแก่
เดี๋ยวเอามาให้กินน่ะ เบ๊ะ
ไปลากมาอยู่เนาะงูหันงูหนีอยู่พ่อพ่อ
เอื้อยกูบอกให้มันแล้วให้นี่นะวะ
มาแล้วแล้ว งามเลยค่ะ เก่าค่ะก็ได้ค่ะ แล้วให้จังเมื่อแล้วให้จังเมื่อเขากับบอดโซนเขาก็แล้วให้เขาเมื่อเลยค่ะเสด็จนี่
นะ บ่
ค่ะ
เก็บภาพบรรยากาศไปเพื่อนสนิทก่อนพี่น้องแล้วไปเกี่ยวข่าวนี้มันยำมันมาแล้วเนี่ย
โตบ่จะมาญาติเฮ้ยมันบ่เลวเลยแหละมื้อนี้ให้นี่นะ
เอา
แต่เคยคดีคดีสามทุ่มเนาะ
น้ำเบิดติ อืมบ่กินหัวมันดอกนะ
สามทุ่มมื้อสี่ทุ่มมันก็บ่ว่าดอกถ้ามันบ่ยากมันก็
แค่นี้
เอามาวันหยามันไก่
ของไผในกามไผ หือ
ผู้บ่าวก็เฮ้ยเสี่ยวเฮ้ยเสี่ยวคนนาว เสี่ยวผู้บ่าวเอิ้นพะนั่น
ว่าก็เสี่ยวแล้วเย้ย เสี่ยวกินเสี่ยวมันแซ่บคือหยังนี่
ได้แหละอยากยังได้จะกินน้ำได้
อืม แม่น มันง่ายคือหยังนี่หนอ
บอด
ซื้อของมาเต็มโหลด
ขาดบ้าน
เบิดเป็นเท่าใดล้าน โพดโพ ใครบ่มา sorry เด้อมื้ออื่นเด้อ บ่ได้กิน
เต้นก็สิบอกอีตวนอยู่เฮ้ย
ยังก็เต็มรถนะ
ของกิน
บ่ได้ ต้องใส่งานเรียบร้อยแล้วจาก
มันบ่เคยมีเด้อว่าสิมาสี่เซนโอ๊ยบ่แม่น
บ่มันบ่เคยมีได้สีแล้วก็เส้นไว้บ่เคย
อืม
ได้แล้วจากสี่ค่ะ
อืม
สี่ก้อนแล้วจากเส้นบ่มีทางค่ะต้องจ่ายอย่างเดียวค่ะ จบนะ
จะบ่ได้ยินบ่แม่เฒ่าเว้านั่นติ
ผมได้ยินมาไม่ถ่ายจะว่าเมื่อวานนี่นะแนวได้
อืม
บ่ค่ะ ไม่ถ่ายจะว่าเมื่อวานนี่บ่ได้ยินบ่ค่ะ
มื้ออื่นคือสิแดดคักอยู่เนาะเฮ้ย
คือกับมีหมดมาอยู่
ตองน่ะซื้อมาสามพันบ่ มันสิขึ้นไปซื้ออยู่ร้านนี่แหละ